คนเขมรคนเขมร
คนกัมพูชาไม่ใช่เขมร
ย้อนโตขวัง
แน่นอนว่าทุกคนคงได้ทราบข่าวมาบ้างแล้วจากโลกโซเชียลของฝั่งประเทศกัมพูชา ว่าวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 จะมีคณะทัวร์เดินทางมาจากกรุงพนมเปญด้วยรถบัสจำนวน 23 คัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในด้านการเดินทางอาหารเช้าและอาหารเที่ยง โดยที่ปราสาทตาควาย นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาได้นำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้และสวดมนต์ชุดละประมาณ 20 นาที แล้วกลับไปเปลี่ยนนักท่องเที่ยวชุดใหม่เข้ามาทำพิธีด้วย
ย้อนโตขวัง ย้อนโตขวังสาธุเมียนใจ ย้อนโตขวัง เมียนใจ
ต่อด้วยที่ปราสาทตะเมือนธม ซึ่งส่วนใหญ่ต้องการเจอหน้าหญิงชาวกัมพูชาที่ชี้หน้าด่าทหารไทย ชื่อโมนิก้า แต่ก็ไม่พบตัว โดยที่บันไดทางลงปราสาทตะเมือนธม ฝั่งจะลงไปประเทศกัมพูชา ได้มีคณะนักท่องเที่ยวจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหญิงวัยกลางคนยืนตะโกนเรียกชื่อโมนิก้า จนเจ้าหน้าที่ทหารต้องเข้าไปห้ามไม่ให้เสียงดัง เกรงจะเกิดเหตุบานปลาย พอตกบ่ายนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ยังคงเดินทางเข้ามาเที่ยวที่ปราสาทตะเมือนธมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตัวตึงของไทยก็พากันนั่งรอโมนิก้าและคณะทัวร์ทั้ง 23 คัน อยู่ที่บริเวณบันไดด้านล่างทางเข้าออกต้นขี้เหล็ก และเกือบจะเกิดปะทะคารม เมื่อมีชาวไทยพูดว่า ขอบคุณนะที่มาเที่ยวปราสาทตะเมือนธมของไทย ขอให้เดินทางกลับด้วยปลอดภัย กับชาวกัมพูชาที่กำลังเดินทางกลับฝั่งประเทศกัมพูชา เมื่อพ้นต้นขี้เหล็กไป มีหญิงคนหนึ่งตะโกนพูดเป็นภาษาไทยมาว่า มั่นใจกันจริงนะว่าปราสาทตะเมือนธมเป็นของไทย ก่อนจะตะโกนใส่กันสารพัดศัพท์จนเกือบจะเกิดเหตุบานปลาย แต่เจ้าหน้าที่ทหารทั้งสองฝั่งก็สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
คนกัมพูชาไม่ใช่เขมร โอ้ยខ្មែរហ្នឹងមិនខ្មែរខ្មែរ
เอาละเอาละ
ครับ